ถ้ามีของจะให้ท่านด้วยไม่เมาไม่เลิกมาอุ้ยโหน่ารักจังเลยดูสิน่ารักไหมกระต่ายขาวนี่กระต่ายเนอะรู้แล้วว่ากระต่ายเราจะบอกว่ามันน่ากินดีฟาบาดนี่ท่านคิดอะไรอยู่เนี่ยที่จะกินมันบำรุงตัวเองเหรอ ที่ข้าจะบอกคือว่าเราสองคนมาช่วยกันเลี้ยงมันคิดอะไรของท่านเนี่ยห้งองเตะอุ้มกระต่ายดูได้ที่ไหนกัน <c oughs> เอามาเออน,นี่ดิท่านทำอะไรของท่านเนี่ยถ <c oughs> <c oughs> เอาคืนมานะฝ่าบาดท่านเชื่อไหมว่าข้าสามารถร้องไห้ ตอนหน้าทุกคนที่นี่ได้แล้วเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าเรากินมันสดสดได้แม็กซ์ว่ามันเทิงที่ใช่เพื่อทุกเจนเอนจอยครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่อง